สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ ทุกคนสบายดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ ฝนฟ้าในวันนี้ภาคเหนือถูกปกคลุมด้วยหย่อมโลนะคะ จึงทำให้มีฝนตกหนักตลอดช่วงค่ะ ส่วนภาคอื่นๆนะคะ ฝนก็มาจากลมมรสุมค่ะ เน้นในช่วงบ่ายค่ำค่ะสำหรับภาคอีสานก็ยังมีฝนตกได้อีกนะคะ คลิปนี้นะคะ นุ้ยจะพาทุกคนมาเช็คอากาศประจำวันกันค่ะ พร้อมกับจังหวัดเสี่ยงภัยฝนตกหนักจังหวัดสีเหลือง และก็ประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ฉบับที่ 1 นะคะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดให้นุ้ยด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยนะคะ ขอบคุณค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้นะคะ บริเวณประเทศไทยเนี่ยก็ยังมีฝนตกต่อเนื่องค่ะ กับมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ จึงขอให้ทุกคนนะคะที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายค่ะจากฝนตกหนักและฝนตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้นะคะสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย มีกำลังแรงขึ้นค่ะ โดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 2-3 เมตร และอ่าวไทยตอนบนนะคะ คลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรเลยนะคะ จึงขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ และเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ 14 กันยานะคะ เนื่องจากร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังแรงค่ะ อันหนึ่งพายุโซนร้อนโกนเซินนะคะ บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนเนี่ยมีกำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ และคาดว่าจะเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำลงอ่าวตังเกียในช่วงวันที่ 12-13 กันยานี้นะคะ เกือบทุกภาคในวันนี้นะคะ ก็มีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ยกเว้นภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทยนะคะ มีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดนะคะ เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ ตอนนี้เรามาดูจังหวัดเสี่ยงภัยฝนตกหนักกันนะคะ ในวันนี้ภาคเหนือนะคะ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร กำแพงเพชร ตาก และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ นครพนม สกลนคร กาฬสินธุ์ อำนาจเจริญ ขอนแก่น ชัยภูมิ ร้อยเอ็ด มุกดาหาร ยโสธร นครราชสีมา มหาสารคาม บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา นครปฐม กาญจนบุรี ราชบุรี กรุงเทพ นนทบุรี ปทุมธานี และสมุทรปราการค่ะ ภาคตะวันออกนะคะ นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรังนะคะ ประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ พายุโซนร้อนโกนเซิน ฉบับนี้ก็เป็นฉบับที่ 1 ค่ะ ลงวันที่ 9 กันยานะคะ เมื่อเวลา 4 นาฬิกาของวันนี้วันที่ 9 ค่ะ พายุโซนร้อนโกนเซิน บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือด้วยความเร็วประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ และคาดว่าจะเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำ ลงสู่อ่าวตังเกียในช่วงวันที่ 12-13 กันยา และในขณะนี้นะคะ พายุไม่มีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยค่ะ จบพยากรณ์อากาศค่ะ คลิปนี้ต้องไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย